ที่นี่ประเทศไทย นี่คือภาพบรรยากาศ โดยรวมวันที่ 27 มีนาคม 2568 วิวที่เราถ่ายคือห้าง MBK หรือมาบุญครอง คลิปวิดีโอนี้ที่เราถ่ายก็คือจะสื่อให้เห็นถึง ถ้าคุณมาเที่ยวประเทศไทยก็คือจะมีความสะดวกสบายแล้วก็ประเทศไทยเราก็คือเจริญก้าวหน้ามาก และการเดินทางทุกอย่างสะดวกสบาย มีรถน่ารักน่ารักให้บริการเช่นเนี่ยรถตุ๊กๆที่วิ่งอยู่เป็นคันเล็กๆมีไฟแสงสีเนี่ยสำหรับนั่งชมเมืองใครที่มากรุงเทพมหานครนี่คือจะได้นั่งรถตุ๊กๆเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยเลยทีเดียวนะ คือการสัญจรไปมาสะดวกสบายทุกท้องที่ทุกพื้นที่และเราสามารถ ติดต่อรถต่างๆได้บริเวณรอบๆห้าง MBK นี่ก็จะมี รถสาธารณะหลายสายมากเลยแล้วก็สะดวกสบายจริงๆและในด้านของอาหารการกินอะไรประมาณเนี้ยนะเขาก็จะมีแบบโอ้ยรถให้บริการแบบส่งถึงที่ Delivery เนี่ย รถเล็กๆมอเตอร์ไซค์เล็กๆเนี่ยคือจะเป็นรถส่งอาหารเราจะเห็นตลอดเวลาเลยขณะที่เราถ่ายภาพนี่ถ่ายวิดีโอนี้เราถ่ายอยู่ที่มุมสูงนะเราจำจุดไม่ได้นะว่าเรายืนอยู่จุดไหนนะเราก็จะเห็น ถนนโล่งก็มีด้วยนะเนี่ยโล่งไม่มีรถเลยบางจังหวะบางนาทีบางชั่วโมงก็จะไม่มีรถเลยและบรรยากาศรอบนอกก็จะมีต้นไม้สีเขียวเป็นบางสถานที่ด้วยนะเพราะว่า เขาเรียกว่าสถานที่ใกล้เคียงก็เอื้อ เราเองเนี่ยคือเป็นคนชนบทนะแบบไม่ค่อยได้เข้าไปในกรุงเทพมากมายอะไรนะแต่คือพอเข้ามาเราเห็นไฟแสงสีและบรรยากาศต่างๆเราก็เก็บภาพบรรยากาศเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมเหมือนที่เราได้ชมในวันนี้ ขณะที่เราถ่ายวิดีโอนี่มีฟ้าครึ้มๆนะแล้วก็เหมือนฝนคล้ายๆฝนจะตกแต่ก็ไม่ได้ตกฝั่งนู้นเห็นไหม อ๋อลองมองไปฝั่งนู้นนะตึกฝั่งนู้นสีขาวก็จะมีรถและก็ริมฟุตบาทก็จะมีคนเดินเขาเรียกว่ามีจุดสัญจรสำหรับรถยนต์สำหรับรถตุ๊กๆสำหรับแก๊ปสำหรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฟุตบาทให้คนเดินคือ เขาเรียกสะดวกสบายกับทุกคนเลยนะแล้วเราจะเดินไปที่ไหนของเมือง ไฟแสงสีคือติดสว่างไสวทั้งกรุงเทพเลยจริงๆเราเองเนี่ยจะไม่มีภาพบรรยากาศหรือวิวแบบนี้เลย ถ้าเราไม่ ได้เข้าไปในกรุงเทพนะ วันนี้ก็เลยทำวิวแบบนี้มาให้ดูบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่